ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Vampire for ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ครับ เอาแบบมือใหม่เลยนะครับที่ ไม่เคยเล่นแล้วก็ เพิ่งจะมาเล่นนะครับ เกี่ยวกับการทำ quest นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้หา quest ไม่เจอ นะ พอเราเข้ามาเนี่ย ของครับ ต้น ตัวละคร สำหรับท่านใดที่มีตัวละครอยู่แล้ว หรือยังไม่มีนะครับ ก็สร้างตัวละครเข้าไป แล้วถ้าเกิด quest ไม่เจอเนี่ยครับกดเข้าไปตรง มุมด้านซ้ายบนสุดรูปฟันเฟืองเนี่ยครับ แล้วก็จะมีคำว่าวิกิ ให้กดเข้าไปเลยครับวิกิ มันก็จะขึ้นมาโหลดในหน้าเว็บอย่างนี้ครับ เป็นเว็บของ Vampire นะฮะ ก็ใช้ Google แปลไปเลยครับเนี่ยครับ มันก็จะมีเนื้อหา นะแล้วก็มาเลือกตรง quest นะครับ จะเป็น quest ภารกิจด้านข้างนะฮะ จะเป็น ภารกิจรองที่ไม่ใช่ภารกิจหลัก เนี่ยครับ มันก็จะบอกเลยนะครับ เนี่ยแผ่นดินใหญ่ตั้งแต่ภารกิจแรกนะฮะ เนี่ย ภารกิจเราก็เลื่อนดูว่าเราติดภารกิจไหนนะฮะที่เรายังหาไม่ได้ แล้วก็กดเข้าไปดู นะฮะ เนี่ยครับ แล้วพอแผ่นดินที่สองเอนุมันนะครับ ก็จะมี ภารกิจนะฮะที่เรายังงงๆหรือหาไม่เจอ นะฮะเนี่ยครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ ถ้าอย่างเช่นภารกิจเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ สมมุติเราติดหนูสีฟ้าเนี่ยเราก็กดเข้าไป คือบางทีเราวิ่งรับภารกิจปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับ แต่ว่า เราไม่ลืมว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยภารกิจเริ่มด้วยการพูดคุยนะครับ กับผู้หญิงคนนี้นะครับ มันก็จะมีรูปแสดงบอกนายเอวานเนี่ยครับ ต้องให้คุณไปฆ่าสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยก็ว่าไป เนี่ยนะครับ คือหนู แล้วก็ดูเนี่ยครับ ก็ประมาณเนี้ยครับ สำหรับมือใหม่ ถ้าเพื่อนท่านไหนที่ รู้อยู่แล้วก็สามารถผ่านคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ